เจออะไรเข้าอีกแล้วครับท่าน อึ๊บ อะไรเนี่ย สวัสดีนะครับ สวัสดีตอนเช้า สำหรับ การเลี้ยงกุ้งก้ามกรามวันที่ เก้าสิบสี่ เปิดบ่อมาก็เพื่อมาให้อาหารเช้านะครับสำรวจรอบๆบ่อแล้ว ไม่มีเศษอาหารเหลือให้เห็นเท่าไหร่เลยไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับ เกลี้ยงเลยไอ้ตรงที่เมื่อวานเหมือนกับว่ามันกองกองไว้ก็ไม่เหลือเลยแสดงว่า ดีนะครับจะได้ไม่เหลือเศษอาหารแสดงว่าเราให้ปริมาณนี้ดีแล้ว แล้วก็เจอไอ้ตัวนี้ของเราแต่เช้าเลยนะ คงจะจำกันได้นะครับกุ้งหน้าบาก ที่เจอกันในวัน เป็นตัวที่ท้องตัวแรกๆที่เราเห็นว่าท้องตัวที่สองณปัจจุบันนะ มันไม่มีไข่มาเป็นอาทิตย์แล้ว แล้วก็จุดที่สังเกตนะครับ เหมือนก็มันมีขางอกขึ้นมาแต่หลังมันนี่นะ ดูเหมือนหลังมันเปิดมาตั้งหลายวันแล้วนะแต่ไม่เห็นมันลอกคราบสักทีนึง แต่ดูแล้วเนี่ยมันมีขาอ่อนๆนะงอกมาเพื่อ มันก็น่าจะลอกคราบนะครับ แล้วเดี๋ยวก็มาลุ้นให้กำลังใจมันว่า มันจะได้ลอกคราบเมื่อไหร่ดีกว่า ส่วนเช้านี้ สถานการณ์ปกตินะครับ ไม่กล้าเปิดสแลนดู กลัวจะเจอ สิ่งไม่มีชีวิตใต้นั้นนะครับก็เลย ดูมันเฉพาะข้างบน วัดอุณหภูมิแล้วนะครับด้วยหลังมือ อุณหภูมิน้ำปกติครับไม่หนาววันนี้อากาศกรุงเทพยี่สิบองศา แต่น้ำก็ยัง ปกติครับไม่หนาวจนเกินไปไม่เย็นอ่ะไม่เย็นขึ้นเลย ไม่รู้ว่าปีใหม่จะได้กินมันไหมเนาะ เราจะกินมันไหมอะสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย หืม หรือจะปล่อยให้มันกินกันเอง โอ้นี่นี่ ในที่สุดไอ้หน้าบากเราก็ลอกสำเร็จแล้วนี่ นี่จำได้ไหมนี่รอยหน้ามันนี่ เห็นไหมเออโอ้โหลุ้นมันลอกมาสองวันแล้วเนี่ยสองสามวันแล้วเนี่ย ดูสภาพมันดิ นี่มาดูดิอย่างกับกุ้งประหลาดนะดูดิเห็นไหม มันจะรอดไหมดูดิ งอหงิกหมดเลยอะกุ้งของเรามันเป็นยังไงไปแล้วเนี่ยฮะ ไอ้กุ้งหน้าบากเราอะ ฮะ มันก็ไม่เห็นดีขึ้นเลยนะครับ มันก็ไม่ดีขึ้นนะเนี่ย เออ แต่เจออะไรเข้าอีกแล้วครับท่าน อึ๊บ อะไรเนี่ย อืม ตายมากกว่าหนึ่งวันแล้วอะ โอ้ ตัวนี้นี่กล้ามมันไอเปลือกมันมีปัญหาเนี่ย ดูดิมันมีอะไรเกาะด้วยอะ ดูดิครับ เห็นไหม แสดงว่ามันตายมาหลายวันแล้วเนี่ย ใช่ กระดองมันนิ่มๆอ่ะ เปลือกมันนิ่มๆไอตัวนั้น ก็กลับมาดูไอตัวนี้ของเราเหมือนเดิม ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับมันเนี่ย ฮะ ทำไมมันไม่แข็งอ่ะ ก็ดูตัวมันดิ พิกลพิการ เป็นกุ้งพิการไปแล้ว เนาะ มันออกจากตะกร้ามันจะรอดไหมเนี่ย ฮะท่านผู้ชม ว้ายแย่จัง